วันนี้เดนมาร์กอากาศดีค่ะ มานั่ง ชมทะเลหน่อยหนึ่ง เพราะว่า อากาศที่เดนมาร์กนี่ไม่ใช่ว่าทุกวันที่หรือว่าบ่อยๆที่จะ ที่จะเจอ แดดออกหรือว่าไม่หนาวอะค่ะ นานๆจะมีทีหนึ่ง พอมีหน่อยก็ ต้องออกมารับ อากาศ <laughs> ข้างนอก เพราะปกติอากาศก็จะหนาวก็จะอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยได้ออกข้างนอกใช่ไหมคะ พออากาศดีได้ ได้โอกาสต้องฉวยโอกาสนั้นไว้ค่ะ <laughs> ก็ที่นี่เดนมาร์กอากาศเดนมาร์กก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากจะ อากาศจะเย็นซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ อากาศที่